สวัสดีค่ะ วันนี้ praew มาอีกแล้วนะ วันนี้ praew ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังอีกแล้ว เพลงวันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นผลงานเพลงของนักร้องที่ praew ชื่นชอบมากเลยคนหนึ่ง พี่เขาเสียงเนี่ยทรงพลังมากเลยนะ สำหรับประมาณว่าเสียงเขาแบบสุดฤทธิ์แล้วอะ สุดยอดแล้ว ก็พี่นุ้ยสุวีณานะคะ ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นเพลงอะไร ก็เขานั้นคือชีวิต ก็เขานั้นคือทุกอย่าง ก็เขานั้นคือความหวัง และเขาคือลมหายใจ เธอก็รู้ว่าเขานั้นคือแฟนฉัน แต่เธอยังดันทุรังจะเอาเขาไป บอกฉันสักคำเถิดนะ หาแฟนไม่ได้ใช่ไหม เห็นเธอร้องไห้ฟูมฟาย บอกว่าใจของเธอต้องการ เลิกทำตัวเป็นนางเอกเจ้าน้ำตา เลิกใช้มารยา หาทางแย่งแฟนชาวบ้าน ระหว่างคนแย่งแฟนเขา กับคนโดนแย่งอย่างฉัน ใครน่าสงสารกว่ากัน ลองคิดเอาเองเถิดนา คนนี้แฟนฉัน รักกันมาก่อนเธอ เธอก็เพิ่งมาเจอ รีบถอยไปเสียดีกว่า เธอมันไม่ใช่นางเอก เธอเป็นแค่ตัวอิจฉา อย่าเสียเวลา บีบน้ำตาอยู่เลยได้ไหม มาทางไหน ให้เธอกลับไปทางนั้น ตื่นจากความฝัน ยอมรับความจริงให้ได้ เธอเองก็หน้าตาดี คงมีคนเอาใช่ไหม อย่าเลยอย่าแย่งเขาไป ยังไงฉันก็ไม่ยอม อย่าคิดแย่งแฟนฉันไป ยังไงฉันก็ไม่ยอม บ๊ายบาย